ทางเดินทางมือล e ับเลยน้ำ e กับบ่อ like ท so the ่ำเนาะขี่บ่ทํำเลยเนาะอย่างน้อยเดียวคุณเรียว่าคเรียกวอย่างคุณแล้วบอกโคงุณงน้วโค้งแล้วบห้วยเนาะเอ้ซึ่ม่ากหลายปีเราไปเท่าซ่เาคือได้ขี้จกเี่ยกะไ้ขี้ปีนี่ เอาสุขสบายสบายดีแล้วก็สวัสดีพี่น้องสาวลูกทุกท่านสิเจ้าเองแม่น้องเวียดนามพอช่องมาหย่อนพารลงอกพาร์ลาะป้าจะสวนดงเรื่องนี้ี่กิจภาพี่พาน้องมาเลาะไปตึกบรรณาเมืองกับเล่พี่น้องชมวิวไปเที่ยวทำเมืองกับเล่ภายในเคยเห็นทำเมืองกับเล่พี่น้องชมคลิปนี้มะกันเด้อพี่น้อง ผ่าปลาดงสวยงามขนาดเลยเป็ดสายนา้ำหินบูนเด้อย ทางเมือนเงรับเลยงยากน้ำกับบัวทอำเนาะขี้บ่ทอดเลยเนาะอย่างน้อยเดียวบอดบัวือวบัวอัวอดวันโค้งแล้ววันห้วเนาะซึ่งมากกหลายปีล้วไม่เทาซึ่งาคือบ่ได้ขี้จากเดีย็ได้ขี้ปีนี้มาเจอที่ไหเป็นบ้าเป็นล้ำแห้งีเ่นบาไล่ มันนั่นปีกายนี่น้ำฝนบดีเนี่ยนี่มีพร้อมพร้อมเดินทางไปทุกที่นนททว่าจะไปป้าไปเขาเขติดตัวแล้วหุ้นใจอ, <c oughs> อยากเกนหน

รเรไม่ได้กิดอย่างไงยเราแลกเงินกิดอย่างทียยง่กิดอยางเลยเงไ้เลยน่ยเคก็ได้

mình đặt nữa đó nam ừ. <coughs> oh, có đợt thứ 2 này à à

มามีอะไรกันอีกตัวอริยังติดแบบเบี้ยอะไรเงี้ยเลโอ้ยปิดพลาล้มเลยไหมหนาวด้วยนี่เมตินิมซุปไป หมดตื้นต so <that> <that> ีนเราชุปเปาไปหมดลบันเาปาตีนเยย้อนก็มตว่าัันบิดมันบิด ขับมาใจะทำเลยเริ่มอันนั้นในแรกพี่น้องเลยเริ่มบุมมีล้มประดละ 好虑。 คือหนัวพญานาคขนาดเลย ไปว่าไดน,นอบาทนี่ฮู้ กานันก็ไปได้การไปไไปางนี่แหละบึงฮะหอย đ เ็นหอยหรอหอยแหงแล้ว คุณบาคือว่าหากาออกไปกินนี่ช่องนี้โอ้ระเบิดหัวนี่ thêm ăn này cái lăng nhàng mà lạ Đây khô mọm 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 lên cao 100 mét lắm à nhanh nhịp 300 mét bạn này มดปากท้ำมนเด้เห็นแจ้งแล้วทําเบิร์มันจะอยู่ประมาณลักป่ายกิโลปายกิโลหนึ่งกับสองร้อยเมตรฮะนี่ขึ้นไปเทิงนั่นกระแม่นล่ะมันตัวนี้มันทั้งครับมะมันเห็นว่างแจ้งนี่น่ะ แสงแดดเข้ามาแล้วร้อยเมตรพันเมตรนี่ช่องร้อยเมตร ไปอาได้กับตัวนี้มนันอีกแล้วนีโมแม่แม่แล้วเนาะซองนี้จะแคบเนี่ย เขาเครื่องปั้นเข่าเขามาเขาว่าเขาขึ้นพุ่นละ,ะเครื่องปั้นเข่ายใหญ่ๆนะเขามาที่นี่มันปลอมด้เขาสลิงผูกบ้านในเจ้าเคยขับไปไหมเครื่องปั้นเข่าเฮ้ยอยู่ไหนคุะเขาว่าเขาขึ้นเริ่องคุนละ <c oughs> เทงน้ำเท่งยังไงช่องอย่างน้อยบุ๋มอ,อ่อนแล้วบาทนี่ ฝากถทำละโอ้ใช้เวลาย่างอยู่ครึ่งชั่วโมง พ <ừ? S 1> uh ักสามเณรน้กเบรกเดินทางต่อพี่น้อง ยังอีกหน่อยนึงฮอตวัดอีกประมาณสิบห้าทีสวยงามหลายสวยงามหลายท่างก็ทำท่านใดที่ยังไม่เคยเห็นมาเบิ้งเ้อะพี่น้อง Ugh. ันนี้ก็จะมีวังพักอีกรถไทยพ่อพี่น้องเนี่นี่เมเห็นวัดแล้วพี่น้องเอ้ย my life and at เงียบเงาขนาดเนาะมิดทิ้งผู้บ่าวงั้นไม่อยู่แล้วเนาะ ้านไหมพี่น้อยภูเขาหมดวัดแล้ว เมืองปรติบวันนาเมืองระเเวิวสวยงามขนาดได้สบายดีไหมใครั้งในเบลาคูบาคนออกนอกคนออกนอกโอ้มมมีอยู่คนออกไปบ้านบังใดนี่ขึนข้าไปบ้านมัดสถานที่มัดลานเอล่อนนี่แล้วกัน กาแฟไป็นอย่าไป้านี่นะห้อไบ้างเออกะเขียมไิกซอวกัเพื่นเลยมะละเบียงออพอดีค่ะหาแม่เรือเต้อันนี้นี่ใช้กับต้นไว้เป็นอย่งไรเรว่าใบต้นกางใบต้นก็ได้มีต้นก็ได้ไปเช้าไปกัน Đó ăn là cô đồng mai nè Hả Hết hết nhận. ไหวเจ้าจที่จะเมืองรับเลตึบปัญหาพระใหญ่พี่น้องเลยนี่ก็ไม่ใหญ่